สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกๆท่านครับ ครับเสาร์ของวันที่ 21 ครับมื้อนี้นะครับช่วงเช้านะครับFC ก็รอคอยกันหลายนะครับสำหรับ เลขดับพ่อกล้วยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ คลิปนี้นะครับ สิเอาตัวเลขแนวทางครับ ชุดดับล่างตัวตรงครับมาฝากกัน ดับล่างตัวตรงครับ FC ก็รอคอยกันอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยนะครับเป็นเลขดับ นะครับตัวตรง ครับคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ FC ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเฮาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงครับ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับมื้อนี้นะครับพ่อกล้วยได้ส่งตัวเลขแนวทางครับเป็นชุดดับล่างตัวตรงนะครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับ FC ที่รอคอยกันนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ สำหรับ เลขดับนะครับมาเว้าความเก่ากันก่อน งวดที่ผ่านมานะครับพ่อกล้วยก็ ถือว่าดับบ่อยู่ทั้งล่างทั้งบนนะครับ กับบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าพ่อกล้วยดับอยู่มาหลายงวดแล้ว แล้วก็เลขดับพ่อกล้วยนะครับทางแอดวิไลก็ถือว่ายอมรับ อย่าง FC เพราะว่า พ่อกล้วยกล้าดับถึง40กว่าสุดนี่40นะครับ40กว่าสุด บ่ว่าสิเป็นล่างเป็นบน บ่ได้ธรรมดานะครับ FC บางคนก็ มีคอมเมนต์มาอยู่นะครับ กับบ่ว่ากันนะครับเพราะว่าเลขดับ กองสลากบ่มีเลขดับ นะครับแล้วก็พ่อกล้วยก็ว่าบ่ได้ห้ามบ่ให้ซื้อ เพื่อไปชนกับเลขความฝันเลขสูตรคำนวณของไผนะครับอันนี้เป็นแนวทางของพ่อกล้วยเอง ถามว่าที่ผ่านมา FC ก็ติดตามกันอยู่ตลอดว่าดับอยู่บ่ครับ ถ้างวดดับอยู่ FC ก็ว่าเยี่ยมว่าดีนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาดับบ่อยู่นะครับก็มีบางคอมเมนต์นะครับ นะครับก็คอมเมนต์ที่บ่ดีปานใดนะครับ เราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อกล้วยนะครับ เราก็ให้กำลังใจกันนะครับ พอเวลาเลขหลุดเลขหยังเลขบ่อยู่ก็มีคอมเมนต์ตามมาด่ามาตามมานะครับแต่ว่าถ้าพ่อกล้วยดับอยู่นะครับ สำหรับคอมเมนต์ผู้จังสันก็เงียบไปนะครับ เฮาให้กำลังใจกันนะครับ FC นะครับทางแอดวิไลก็เว้าอยู่ตลอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขเกิดเลขดับนะครับนะพ่อกล้วยก็ให้ นะครับงวดที่ผ่านมาบนล่างนะครับเลขเกิดก็มีเลขดับก็มีแต่ว่างวด หลังๆไปนะครับพ่อกล้วยก็ดับอยู่มาตลอดนะครับสำหรับเลขดับก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ เฮาก็ให้กำลังใจกันไปนะครับสำหรับการดราม่าการคอมเมนต์นะครับก็ให้พอประมาณนะครับเฮาให้กำลังใจกันซะนะครับ FC เพราะว่า เลขดับนี่แอดวิไลเคยบอกอยู่แล้วว่าบ่ว่าแต่สิเป็นสำนักใดนะครับ บ่ว่าสิเป็นสำนักใด ดับเพื่อการลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ลางคนก็คือเว้าอยู่ตลอดครับถ้าบ่มักเพิ่นดับเฮาก็ซื้อได้นะครับบ่ได้ห้ามว่าบ่ให้ซื้อนะครับแล้วก็แอดวิไลเว้าอยู่ตลอดกองสลากบ่มีเลขดับ ดับเป็นแนวทางนะครับ ผู้มักผู้ชอบก็จังตามนะครับผู้บ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกันก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับเฮาต้องให้กำลังใจ ผู้เพิ่นคำนวณตัวเลขแนวทางให้เฮานะครับต้องให้กำลังใจกัน ครับ สำหรับ บางสำนักบางเซียนนะครับบ่ว่าแต่สิ ผมก็ยอมรับว่าพ่อกล้วยนี่ ผมยอมรับว่าเก่งเลยแหละครับเพราะว่าดับแต่ละชุดนี่40กว่าตัวขึ้น บางสำนักบางเซียนนะครับก็เคย นะครับเฮาได้ติดตามกัน4ชุด5ชุด6ชุดก็ยังดับบ่อยู่นะครับ FC อันนี้พ่อกล้วยแต่ละชุดบนล่าง ชุดละ40กว่าตัวตลอดนะครับ ครับมื้อนี้นะครับก็เว้าผ่านกันไปนะครับ ก็ แล้วไปนะครับก็มาติดตามกันต่อ1 ธันวาคมครับ2566เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่า เลขดับ ล่างตัวตรงนะครับของพ่อกล้วยได้ส่งมาฮอดมาถึงกันแล้วนะครับ แล้วก็ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ทางช่อง เป็นอย่างสูงนะครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้กัน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับมาเบิ่งน้ำกันครับ พ่อกล้วยดับล่างตัวตรงนะครับเอาครับ เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับตอนนี้เช้าของวันที่21กันนะครับนี่ครับ มาแล้วนะครับ เอาครับแอดกสิอ่านอยู่ครับเพราะว่าก็หลายชุดคือกันFC ก็แคปหน้าจออารมณ์นะครับอารมณ์ ครับ FC แคปหน้าจอไว้นำนะครับ ดับล่างตัวตรงครับ1 ธันวาคม 2566ครับ พ่อกล้วยนะครับดับล่างตัวตรงเด้อครับย้ำว่าเป็นตัวตรง05ครับ76 29 92 10 01 56 65 38 83 59 40 16 94 52 25 61 7 2 1 4 8 9 5 8 3 4 3 1 8 6 8 4 7 4 2 1 1 1 8 1 6 6 6 4 7 1 2 6 2 4 5 4 1 8 3 7 2 8 7 8 3 0 4 5 4 4 8 8อ้าว ครับชัดเจนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางครับเพื่อลดต้นทุนนะครับในการลงทุน นะครับ ย้ำว่าเป็นดับล่างตัวตรงนะครับดับล่างตัวตรงครับ1 ธันวาคม 2566 ครับ เอามาฝากมาตอน FC ทางช่องกันแคปหน้าจอนะครับ ตัวหนังสือกสิอ่านตัวน้อยแน่นะครับเพราะว่า กระดาษเท่าบ่ใหญ่นะครับแต่ว่ากับพ่อเห็นอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ขยายให้ FC คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งกันอยู่นะครับ ย้ำว่าเป็นดับล่างตัวตรงเด้อครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีอ่านสคริปต์ให้ดีนะครับ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับพ่อกล้วยว่า บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้ซื้อเด้อครับเพื่อเป็นถูกใจกับเลขความฝัน FC คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะได้ฝันหรือว่าสูตรคำนวณนะครับอันนี้เป็นสูตรของพ่อกล้วยเองนะครับ ก็คือที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าดับอยู่มาหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมาครับ16 พฤศจิกายน พ่อกล้วยดับอยู่นะครับเป็นจังไดก็ให้กำลังใจคุณพ่อต่อไปนะครับ ในการหาสูตรคำนวณนะครับบ่ว่าสิเป็น ตัวเลขแนวทางครับเลขดับเลขเกิดนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับเฮาบ่ว่ากันนะครับ คือญาติวิไลได้บอกอยู่ตลอดการทำงานนะครับ ของเซียนนักคำนวณนะครับใจจริง นะครับเพิ่นก็อยากให้ FC เฮามีโชคมีลาภกันสุขคนนะครับ นี่คือ จุดประสงค์ของนักคำนวณตัวเลขแนวทางนะครับอยากให้ FC มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับ ชุด ดับบ่ว่าจะเป็นชุดล่างชุดบนนะครับก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับที่เฮาสิประหยัดต้นทุนนะครับเฮาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับทางช่องเสนอเป็นแนวทาง สำหรับเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อกล้วยนะครับ ที่มีใจเป็นกุศลนะครับ ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันนะครับ ดับล่างตัวตรงเด้อครับย้ำอีกรอบหนึ่ง ครับสุดท้ายนี้นะครับเฮาก็ล่อนะครับ ว่าดับบนนะครับคุณพ่อกล้วยสิส่งมาให้มือใดก็ล่อกันนะครับนี่เป็นดับล่าง นะครับตัวตรง1 ธันวาคม 2566 ครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งครับโศกๆมันๆสู้ขู่สุคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ